ตอนนี้มาถึงเกินครึ่งแล้วค่ะ เกินครึ่งแล้ว เกินครึ่งแล้ว ต้องดูว่าอิฐจะพอไหม ปัญหาคือว่าอิฐจะพอไหม เราต้องกลับไปซื้ออิฐใหม่หรือเปล่า นะ ต้องมารอลุ้นกันค่ะ ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
Which one? I don't know. It was just like that. It has this. So I took it out. Just put it to the side.
Take it back.
Yeah. Right. The one halfway under.
ตอนนี้คือมีปัญหานะคะ เพราะว่า
And then you and then you, you got the right spacing.
พื้นที่มันไม่มัน มันไม่ มันไม่ตรงเลย พื้นที่มันจะค่อยลงมาพี่น้อง ปัญหาก็คือเราต้อง ไอ้ช่วงนี้เราต้องปูอิฐประมาณสามก้อน ให้มันสูงเท่าเทียมกัน ฉะนั้นสามีเขาจะต้องเอาหินอีกก้อนหนึ่งลงไปใน ในดิน เนี่ยทำ step step เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง เปรียบเทียบนะคะ คือลักษณะแบบนี้นะคะ คือจะต้องปูอิฐลงแบบนี้ เพราะว่าพื้นที่พื้นดินเขามันไม่เท่ากันเนาะ ก็ต้องปูข้างบนสองก้อน แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างก็จะเป็นสามก้อนแบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยสามีเขาจะทำอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าพื้นดินมันค่อยลงมาอย่างนั้นพี่น้อง มันค่อยลงมา ถ้าสมมติเราปูสองอันมันจะทำให้ก้อนอิฐสูงไม่เท่ากัน ฉะนั้นเราต้องแก้วิธีปัญหาโดยการนำก้อนอิฐนะคะ ลงไปอยู่ในดินก่อนหนึ่งก้อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยไต่ไต่ขึ้นมา เหมือนแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ สามก้อน ยาวมาจนถึงจุดมุมนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น เพราะว่ามันเป็นเนินเนาะ เป็นเนิน หลังจากนั้นก็ใส่สองก้อนปกติ แล้วก้อนหินมันจะสูงในระดับเดียวกัน นี่ค่ะ คือปัญหาตอนนี้นะคะ เนี่ยสามีเขาเอาก้อนหินลงใต้ดิน แบบนี้นะคะ
That's gonna be on the line.
It's like it is.
ฝรั่งเฮ็ดอิหยังมีหลักมีการพี่น้อง คันแม่นข่อยเฮ็ดนี่แล้วไปดนแล้วพี่น้องแล้วไปดนแล้วข่อยจับวาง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 ข่อยบ่วัดซ้ำแล้วไปดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ฝรั่งเฮ็ดหยังต้องมีหลักมีการพี่น้อง ต้องวัดแล้ววัดอีกวัดแล้ววัดอีกเห็นเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่
That's half, right?
อือฮึ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ค่อยลงมาก็จะเป็นสามก้อนสามก้อนพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องฝรั่งเขาเฮ็ดอิหยังเขาคิดแล้วคิดอีกเลยพี่น้อง คิดอยู่นั่นล่ะคิดจนมันถูก
So
ใช้สมองอีกแล้ว
it only covers that much.
เฮ็ดเป็นหลักการขนาดเพิ่นคักขนาดเลย เอา
It's gotta go the other way.
บ่ถูกต้องเอาย้ายออกอีกแล้ว
This way. Like that. That's this is gonna go flat. Okay.
เคาะอีกแล้วพี่น้องเคาะอีกแล้วเคาะอีกแล้ว Now we gonna start three brick.
Yeah.
Look like on a farm. เจ้าอย่าถอนต้น
Gotta do it because it's too much of it's too much of a pitch here.
ผักชีข่อยเด้ออ้าย เอายะ
So now we do three. This one is gonna go here, like this.
เดี๋ยวปูนาต้องขน ก้อนหินลงจากรถค่ะ เนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้พี่น้องนี่ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก้อนหินอีกก้อนจะอยู่ใต้ก้อนดินก้อนหินไอ้ก้อนดินพี่น้อง แล้วมันจะทำให้ก้อนอิฐบ่เป็นค่อยพี่น้องมันจะได้อ่า
I left a message.
ระดับความสูงเท่ากันจากตั้งแต่ต้นมาถึงตรงนี้ค่ะแล้วมันจะได้บ่ได้ลงแบบเป็นค่อยพี่น้องมันจะได้แบบว่า same lay same layer เหมาะมากที่การทำสวนเพราะว่ามันไม่มีแดดไงเวลาทำสวนมันจะได้แบบได้แบบลมเย็นๆเนี่ย มืดครึ้มฝนจะตกมาแล้วหวังว่า จะ เฮ็ดแปลงผักแล้วก่อนฝนสิตกมาเด้อค่ะพี่น้อง
That's, that's the level right there.
ใกล้ความจริงแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ย
It's gonna be at, unless I go four
นู่น
at that point.
เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ต้องต้องดูว่าอิฐนี่จะพอบ่แค่นั้นเอง เพราะว่าสามีตอนแรกปูนาว่าจะเอาจบแค่ตรงนั้น แต่ว่าสามีเพิ่นอยากเอามาจบตรงนี้ ถ้าจบตรงนี้เราต้องไปซื้ออิฐมาเพิ่ม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ
How much lower is that? It's gonna go. I'm just gonna take,
Where you gonna get?
huh?
Where you gonna get? That one or here?
I was thinking about going all the way around.
To here?
No, just going around this.
Yeah. That's it, enough.
But, but I don't know if I'm gonna do that now.
Why? I can dig away if you need to. To make it wider.
I may have to, 'cause we're like, right now, we're like level with the ground.
Uh-huh.
I may dig one and make, make it four high over here.
Four?
Yeah. 'Cause now we're three.
Yeah, but we're not gonna have enough.
How many more you got?
Twenty.
I think we got enough.
Are you sure?
Yeah. Yeah, 'cause we're gonna need like one, two, three, four, five, and then one, two, three, four, five, that's ten. And then, yeah, I think twenty is enough.
Okay, let me go get it then.
'Cause this one, what I'm gonna do, I'm gonna dig one here. 'Cause it's, it's going way too low here.
Mm-hmm.
I don't want 'em like on top of the ground. Right now, this one's on top of the ground.
Right. Right, right.
You know what I mean? So the next one is gonna be under it. And we'll just do four. Gotta do it because of the yard goes like that.
Okay. Let me go get the more brick.
You know.
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือตอนปิดปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะคะ บอกเขาว่าทำไมไม่ใส่เป็นสี่เหลี่ยมเขาบอกสี่เหลี่ยมมันจะไม่สวยเขาจะทำแบบโค้งเขาบอกงี้ อ่ะตามใจฝรั่งค่ะ ไปขัดฝรั่งไม่ได้เพราะฝรั่งเขาเป็นคนทำให้
Put all this in
มาดูสิว่า มันจะจบยังไงนะคะ หาบ่ได้ละผัวพี่น้องแนวนี้ หายากยากผัวดีๆแบบนี้พี่น้องหายากยากนี่หายากอีหลีพี่น้องหาบ่ได้แล้วแบบนี้ น่ะโอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องเฮ็ดกับข้าวให้กินอีกแซ่บๆพี่น้องเป็นกำลังใจ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วพี่น้องใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที สองชั่วโมงค่ะพี่น้องจ๋ากว่าจะมาถึงมุมนี้แต่ว่ายังบ่เสร็จค่ะพี่น้องเพราะว่า ต้องไปตัดก้อนหิน
Be tight. Now I gotta cut the one. Look at the other one.
สวนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อใส่
Both of those out of one.
ใส่ฝุ่นขี้งัวไปเรียบร้อยจ้ะอันนี้ก็หว่านบักพริกกับบักเขือลงไปเด้อพี่น้องแล้วก็ ผักเสี้ยน อันนั้นคือบักเขือเทศค่ะพี่น้องหว่านลงไป ผักเสี้ยนแล้วก็ เอ่ บักพริกบักเขือหว่านรวมไป อันนี้ก็เป็นผักอีตู่แล้วก็เป็นต้นกระเทียมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงปลูกไว้เอาไว้เก็บกินหัวแดงพี่น้อง อันนี้จะเป็นหอมแบ่งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีลาวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักชีหอม ผักชีหอมเริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ หอมฝรั่ง แล้วก็อันนี้คือใบกุ้ยช่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสวนข่อยบ่ดีพี่น้องงามบ่สวนข่อย ตอนนี้เป็นห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง ห้าโมงกว่าๆค่ะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะพี่น้องเด้อก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็เอาชีวิตนะคะ ในอเมริกามาให้เบิ่งกันพี่น้องชีวิตในวัยเกษียณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ